การแปลงจากเลขฐาน แปด ให้เป็นเลขฐาน สิบ มีวิธีการคล้ายๆกับการแปลงจากเลขฐาน สอง ไปเป็นเลขฐาน สิบ โดยเราจะมองตัวเลขในเลขฐาน แปด แต่ละหลักจะมีค่าเท่ากับตัวเลขนั้น คูณกับ แปด ยกกำลังด้วยตำแหน่งหลัก ซึ่งนับจากขวาเริ่มที่ ศูนย์ ตัวอย่าง สองหนึ่งหก ฐาน แปด หลักที่ ศูนย์ คือ หก คูณ แปด ยกกำลัง ศูนย์ ต่อไปเป็นหลักที่ หนึ่ง หนึ่ง คูณ แปด ยกกำลัง หนึ่ง หลักที่ สอง สอง คูณ แปด ยกกำลัง สอง จากนั้นนำค่าที่ได้จากแต่ละหลักมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดังนั้น สองหนึ่งหก ในฐาน แปด เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ในฐาน สิบ นั่นเองค่ะ